ถึงเวลาออกล่ามังกร สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาอีกครั้งนึงครับกับ Ichiki Aseru ในเกม Minecraft นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในเวอร์ชัน 1.17 เหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวมาเล่าความคืบหน้ากันก่อนนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ปลูกฟาร์มข้าวไปเพิ่มนิดนึงใช้คำว่านิดนึงนะเพราะว่าผมไม่ได้มาเล่นต่อเกือบ2สัปดาห์เลยไงพอดีงานเยอะนะก็ตัดไฟล์วิดีโออื่นด้วยนะครับผมแต่ว่าเราได้ไปเจออะไรบางอย่างในถ้ำนะ น่าตื่นเต้นมากเลยแต่ก่อนอื่นครับเดี๋ยวเราเตรียมของ ก่อนที่เราจะลงถ้ำกันก่อนนะครับผม ของที่เราจะเตรียมกันลงไปนะครับผมจะเตรียมเป็นถังลาวาทั้งหมด3ถังด้วยกันนะฮะ แล้วก็ล่าสุดผมเผาตัว copper นี่ได้ต้อง26ก้อนเนี่ยเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อน นะครับผม ฟึบ ทำถังน้ำ3ถัง วันนี้ คือถ้าเผื่อเพื่อนๆดูตาม หน้าปกเนาะ ดูในคำอธิบายนะผมก็จะบอกอยู่ว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะลงไปเอาลาวากันนะครับผม คือเวอร์ชันที่ผมเล่นเนี่ยผมเล่นในเวอร์ชัน 1.17.0 ได้ยินเสียง monster ผมเล่นในเวอร์ชันของ 1.17.0 ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันมีการอัปเดตเวอร์ชัน 1.17.10 ซึ่งมีการอัปเดตแพ็ค อัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของตัวอะไรนะตัว Cave and Creep อะ ตัวเกี่ยวกับถ้ำใต้ดินอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละเขามีเรื่องตรงนั้นแล้ว แล้วก็ ผมบอกเลยว่า ถ้ำแบบใหม่นี่โหตื่นเต้นเร้าใจมากๆเลยนะครับผม อ่ะทีนี้เดี๋ยวของเรานะครับผมคือผมได้ลองขุดเพิ่มเติมไปนิดนึงแล้วเราก็เจอนู่นนะข้างหน้านั่นนะ เราเจอเพชร1ก้อน <laughs> 1ก้อน 1ก้อนจริงๆมีอีกไหมอ่ะเนี่ย อ่ะผมโกหกไหมอ่ะ1ก้อนจริงๆเนี่ยแล้วก็รอบๆข้างก็ไม่มีอะไรเลย <sighs> นั่นแหละคือสาเหตุที่ว่าทำไมเราถึงต้องเอาถังลาวาลงมานะครับผมเดี๋ยวในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มเดินทางในนรก <laughs> เราจะเริ่มเดินทางใน Nether นี่เรามีลาวาเยอะเลยนะครับผม เราจะเอาลาวาตัวนี้ไปทำประตู Nether กันนะครับผม ซึ่งวิธีการทำประตู Nether เนี่ยวิธีการทำนะครับเราจะต้องใช้เป็นตัวบล็อก obsidian นะฮะ ล้อมรอบกันในขนาด5คูณ4แล้วก็เว้นตรงกลางขนาด3คูณ2เอาไว้นะครับผม ตรงหัวมุมไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับบล็อก obsidian ก็คือบล็อกแบบเนี้ยบล็อกแบบเนี้ย แบบไหนวะเนี่ยบล็อกแบบเนี้ย ไอ้บล็อกสีดำๆเนี่ยนี่คือ obsidian ซึ่งมันจะเกิดจากการที่ ลาวา เจอน้ำถมใส่ นั่นแหละครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาไปทำกันข้างบน เนาะ โอเค ในที่สุดเราก็ขึ้นมาถึงข้างบนเป็นอันเรียบร้อยแล้ว ผมหาที่ที่ทำประตูก่อนนะ ที่ที่มันน่าจะ ปลอดภัยที่สุด คงไม่ทำกลางนา น่าจะทำตรงนี้ นะครับผม เดี๋ยวเราทำบริเวณตรงนี้เลย แล้วกัน คือเนื่องจากว่าปกติแล้ว obsidian เนี่ยมันจะต้องใช้ที่ขุดเพชรในการขุดใช่ปะ และทีเนี้ยเราไม่มีที่ขุดเพชรเพราะเรามีเพชรอยู่ก้อนเดียวอย่างที่เห็น ดังนั้นเราจะต้องทำระบบในเราต้องทำประตู Nether โดยไม่ใช้ เพชรนะครับผม เริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังกันก่อน อันนี้เดี๋ยวผมจะขุดพื้นที่นิดนึง ตอกตอก คือตรงบริเวณตรงที่ผมขุดเนี่ย มันคือทางที่เราจะต้องเดินเข้าไป และจะ warp เกิดการ warp ขึ้น แต่ว่ารอบๆข้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็ 9 10 เนี่ย ตรงเนี้ยจะเป็นบริเวณที่ผมจะต้องวาง obsidian ตัวเมื่อกี้นี้ ซึ่งอย่างที่บอกว่าเราไม่มีตัว ไม่มีอะไรนะ ไม่มีตัวที่ขุดเพชร เพื่อเอามาขุด obsidian ดังนั้นเราก็จะต้องทำระบบพิเศษ เพื่อที่จะให้มันเกิดประตู Nether ได้โดยที่ไม่ต้อง มา ไอทำให้ ไอโดยที่ไม่ต้องมาอะไรนะ <laughs> ไม่ต้องขุด แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมต้องฝากลาวาไว้ทางนึงก่อน ปึ๊บ ผมฝากลาวาไว้แป๊บนึง เพราะเดี๋ยวเราจะไปเอาน้ำกัน ถามว่าเอาน้ำไปที่ไหนก็ ปึ๊บ น้ำอยู่นี่ไง <laughs> เกือบขึ้นไปเอาข้างบนแล้ว โอเค เดี๋ยวผมจะเอาน้ำตัวนี้เนี่ยมาเท ให้มันเกิดการไหลด้วยตัวเองไปก่อนนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้อง ชั้นที่5เนี่ยมันยังต้องวาง obsidian ไงดังนั้นเราก็ขุดชั้นบนไปอีกชั้นหนึ่ง อย่างนี้แล้วเราก็วางบูม โอเค เสร็จปุ๊บเมื่อเราวางลาวา ก็จะเกิด obsidian แบบนี้ขึ้นนะครับผม แล้วก็ต้องวางให้ครบทั้งหมด10อันด้วยกัน ทีนี้ข้างๆตรงเนี้ยน้ำมันไม่ไหลใช่ไหม แต่ว่ามันถือว่ามีน้ำติด ดังนั้น obsidian ก็เกิดนะครับผม โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะต้องลงไปตักลาวามาประกอบประตูทั้งหมด4รอบด้วยกัน เพราะว่ามันขาดอีก7ช่องเนาะ อีก4รอบ3รอบ3รอบสิ ดังนั้นเดี๋ยวเพื่อเป็นการประหยัดเวลานะครับ ผมขออนุญาต warp ไปยังจุดที่เราได้ลาวา มาครบแล้วนะครับผม ไปกันเลย โอเค ทางที่สุดท้ายมาถึงเรียบร้อยแล้ว โอ้ น้ำไหล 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 ฟิว โอเค ซึ่งเมื่อเราประกอบเสร็จเนี่ย น้ำก็จะหายไปด้วยตัวเอง เพราะว่าเราปิดด้านบนเรียบร้อยแล้ว เวลาวางนะครับ วางเช็คดีๆด้วยนะ อย่าวางผิดไปแบบวางตรงบริเวณอื่นนะ ไม่งั้นแบบ เราต้องมานั่งทุบแล้วแบบไม่ได้ของด้วยนะ เอ๊ะ โอเค ทีนี้สิ่งที่เราต้องการนะครับ ผมดูเหมือนว่าข้าวเกือบจะโตเต็มที่กันละ ถ้าเผื่อข้าวมันยังน้อยๆอยู่นะครับ ผมเราค่อยๆย่องลงไปทีละบล็อกโอเคก็ได้นะ แล้วก็เก็บเกี่ยวกันก่อน ปลูกปุ๊บโอเค อย่างเงี้ย ก็น่าจะเป็นวิธีการที่ดีแบบหนึ่งเหมือนกัน ความจริงแล้วผมเห็นมันมีพืชหลายอย่างอยู่ใช่ไหมใน Minecraft อ่ะไม่ว่าจะเป็นแครอทมันฝรั่งอย่างเงี้ยบีทรูทก็ด้วย แตงโม ฟักทองนะครับผมโอ้มีหลายชนิดมีหลายอย่างมากเลย ซึ่งถามว่าผมอยากได้ไหนมากสุดผมอยากได้ แครอท เพราะแครอทมันให้พลังงานเยอะมาก มันให้ไอ้ค่าความอิ่มได้สูง โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะต้องมาทำการจุดประตูนะครับผมโดย การจุดประตูเนี่ยเราจะใช้ตัว Flint and Steel หรือก็คือเหล็กกับตัวไฟแช็กเอามาคือไฟแช็กก็แหละ แล้วก็เอาตัวนี้แหละครับมาเลย เราก็ไปเปิดประตูนรกกันดีกว่า จื๊บป๊อก เป็นอย่างนี้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก่อนไปนะครับผม เดี๋ยวเราต้องเตรียมการสักนิดนึง เราจะต้องเก็บของทั้งตัวเรา ก่อนนะครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นมาของหายเดี๋ยวมาร้องไห้โทษกันไม่ได้ เพราะเราเล่นคนเดียวเนาะจะโทษใครได้ละ เย้ย ไม่น่าใช่ละอ่ะ เดี๋ยวเก็บหินกันก่อนนะครับผม อันนี้โอเค ผมพยายามรวมหินชนิดเดียวกันไว้ด้วยกันนะ มันจะได้แบบไม่เปลืองพื้นที่เนาะ ไฟแช็กเอาไปด้วยก่อนกันประตูพังด้านนู้น ถ้าคนที่เคยเล่นก็จะรู้อยู่ว่า ทำไมผมถึงบอกว่ากันประตูพัง <laughs> นั่นแหละ เดี๋ยวเอานี้ไปด้วย โอเค แล้วก็เดี๋ยวเตรียมดาบเตรียมที่ขุดสักนิดนึง เผื่อเราไปหาของกันนะครับผม โอเค ถึงแม้เวลาจะมืด แต่ว่าเราก็ต้องไปนะ หรือว่าเราจะนอนกันก่อนดี เดี๋ยวนอนก่อนดีกว่าเนาะผมว่า เฮ้อเช้าแล้วพ่อมาทำอะไรที่นี่พ่อขา นะครับผมมากาลามะน้องสองตัว พ่อขายอะไรบ้างครับ โอ้ พ่อขาย Blue Ice Sea Pickle Fern แล้วก็ Small Deep Leaf แล้วก็ Dark Oak Sapling นะครับผม แล้วก็ฟักทองนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเข้าประตู Nether ก่อนจะไปเข้าประตู Nether วางเตียงทิ้งไว้นะครับผมไม่ต้องเอาไปนะ เพราะว่า คือเราสามารถนอนเตียงได้ก็ต่อเมื่อมันมีเวลากลางวันกลางคืนถูกต้องปะแล้วทีนี้ใน Nether อ่ะมันไม่มีกลางวันกลางคืนไง แล้วมันจะมีกฎที่ว่าถ้าเราเข้าไปปุ๊บ แล้วเราไปกดนอนเตียงระเบิดนะครับผม โอเค ตอนนี้ map โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวหาที่ ซุ่มโจมตี โอ้โห แก๊ส นั่นแหละ ไอตัวยิงตัวนั้นแหละ อย่าให้มันถล่มประตูนะ หนีก่อน หนีมาก่อน โดนอะไร โดนอะไร โดนอะไรไปกิน MK เฮ้ย ฉันอยู่นี่ อย่ายุ่งกับประตูของฉัน ว้าย เราต้อง save ประตู กันก่อน ฮึบ ผมจำได้ว่าก่อนหน้านี้ผมหยิบหิน andesite มา อยู่ไหน เอ้า ประตูหายเหรอ เอ้ย บล็อก ผมเอาบล็อกไปทิ้งไว้ไหนเนี่ย ฮึบ ตัวนี้มี pigman โอเค มีน้องๆมาเยี่ยมเยียนกันนิดนึง ดังนั้นเดี๋ยวผมว่าผมขุดบล็อกเอามาใช้งานดีกว่า ฮิฮิอิอิ กึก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  โอเค ทุบไปเยอะๆเลย ถามว่าทุบมาทำไม ก็นะ ป๊อกป๊อก <laughs> เอามา cover ประตูต่อ เพราะว่าเราไม่อยากกลับบ้าน ณ ตอนนี้ ตึกตึก ตึก ปึ๊ก โอเค ความจริงถามว่าประมาณนี้โอเคไหม ก็น่าจะโอเคแล้วล่ะ แต่เมื่อกี้ผมเหมือนเห็นอะไรบางอย่าง อ๋อ มาแค่ดินเฉยๆ ถามว่าทำไมเราถึงต้องมาใน Nether นะครับผม สิ่งสำคัญที่เราจะต้องมา Nether มีอยู่2อย่างด้วยกัน ก็คืออย่างแรกเราจะต้องหาปราสาท Nether มันจะมีปราสาทอยู่ ในปราสาท Nether เนี่ยมันจะมีตัวแท่งไฟครับเป็นตัวไฟอ่ะ ซึ่งชื่อว่า Blaze แล้วก็จะมีตัว พวก พืช ใน Nether เรียกว่า อะไรนะ วะ ชื่อลืมชื่ออ่ะ <laughs> มันเป็นไอตัวพืชที่ใช้ในการปรุงยา ผมจำชื่อมันไม่ได้นั่นแหละ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวเราจะต้องไปสำรวจปราสาทกัน ซึ่ง เราต้องเอาอะไรไปบ้างเนี่ย ความจริงผมอยากได้ชุดนะ ผมอยากได้ ชุดเกราะอ่ะ มันมีอะไรชุดเกราะอะไรทำได้บ้าง เดี๋ยวผมลองดูสูตรหน่อยสิ ฟึบ นี่ไง มี หนังวัว มีเหล็ก มีทอง มีเพชร หนังวัวก็น่าสนใจนะ เรามาเริ่มทำหนังวัว ฟาร์มหนังวัวเลย ดีป่ะ ผมว่าเราเริ่มทำฟาร์มหนังวัวเลยก็น่าสนใจนะ นู่นเดี๋ยวเราไปทำข้างล่างนู่น พอได้หนังวัวเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็เอามา craft ชุด กัน <laughs> ได้หรือเปล่านะ ได้ด้วย นี่ไงหนังวัว โอเค โอเค ได้ หนังวัวมา3อันนะครับผม ยังไม่เพียงพอหรอก เดี๋ยวคราฟไว้ก่อน อย่างน้อยไป Nether มันก็ต้องมีชุดเกราะไง โอเค เดี๋ยวเราจะน่าจะทำฟาร์มน้องงัวกัน นะครับผมในวันนี้เพิ่มเติม ทีนี้ฟาร์มแน่นอนว่าถ้าทำฟาร์มก็ต้องมีรั้วนี่ไง ได้รั้วแล้ว นะครับผม แล้วก็ต้องปลูกข้าววนไป เดี๋ยวก่อนอื่นนะ รู้สึกว่ารั้วนี่สุดจะเป็นอย่างนี้ จะมีไม้กับ stick ผสมกันอยู่ ดังนั้นเดี๋ยวเรา craft มาก่อนนะครับผม ตึ๊ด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  โอเค แล้วก็ craft 16 อัน อ้าว แย่เลย มันหนึ่ง อันนี้ไม่ใช่ 32 ฟึบ อ้าว 64 โอเค แล้วเราก็สามารถคราฟรั้วได้ทั้งหมด 32 ชุด ก็จะได้ประมาณ 96 อันนะครับผม ถามว่าฟาร์มวัว ต้องทำใหญ่ไหม ความจริงมันไม่ต้องใหญ่มากก็ได้อะนะ ก็เรียกว่าตามขนาดของแต่ละคนที่มีความขยันมากพอนะ ผมไม่ค่อยขยันผมก็ทำฟาร์ม เล็กๆก็แล้วกันนะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราน่าจะทำพื้นที่ ด้านบน ตรงนี้ละมั้ง โอเค ตึกตึกตึก แล้วก็ปูรั้วขนาด 12 คูณ 12 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 นี่ก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 เย้ย 8 แล้วนะ 8 แล้วนะ ทุบไม้ก่อน ตอนนี้ 8 อึ๊บ โอเค 9 10 11 12 แล้วก็มาด้านนี้ ก็ 2 3 4 5 5 6 7 8 9 10 11 12 แล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตึกตึกตึก โอเค ทีนี้นะครับผม เราก็จะต้องพาน้องงัวเข้ามาในบ้าน ซึ่งเดี๋ยวเราทำแบบนี้แล้วกัน เพราะว่า ผมไม่อยากทำเป็นรั้วเปิดปิดไง รั้วเปิดปิดเดี๋ยวน้องงัวมันออกมาได้ ถ้าเป็นแบบนี้งัวเข้าได้ออกไม่ได้ แต่ตอนเนี้ย เราจะต้องทำตรงนี้ด้วย ฟึบ สำหรับอะไร คือถ้าเข้าไปปุ๊บเนี่ย เราไม่สามารถกระโดดออกแบบธรรมดาได้ โอเคปะ อันนี้คือผมเดินอยู่นะนี่ เนี่ยถ้าดูเนี่ยผมกดอยู่เนี่ย มันไม่ได้นะ แต่ถ้าเราเหยียบแบบนี้แล้วกระโดดออก อย่างเงี้ย เราทำได้ ทีนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปเอาข้าวมาล่อน้องงัวกันซะก่อนนะครับผม นี่แหละคือถ้าเล่นอยู่ในเกมจริงๆนะ แป๊บๆเดี๋ยวข้าวมันก็โต แต่ถ้าแบบไม่ได้เล่นเลยอ่ะ ข้าวมันก็ไม่โตอ่ะ เดี๋ยวไปหาน้องวัวก่อน เมื่อกี้เห็นแบบว่าอยู่นะ งัว มา โอ้ สองตัวเลย มา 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 ตามมา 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 ฮัลเล่ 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 ฮัลโหล ตามมา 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 สาบ้านของเจ้าตรงนี้ ฟึบ อ่ะ เข้ามา เก่งมาก ฉลาดมาก รับข้าวไปเลย เย่ โอเค ผสมพันธุ์กันได้ลูกแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรา เก็บไว้สักนิดนึง เดี๋ยวเราไป โอ้ เดี๋ยว ทำไมผมไม่เปลี่ยนของ เดี๋ยวผมไปเตรียมนอนก่อนแป๊บนึงนะฮะ เพราะว่ามันจะมืดแล้ว เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนฝนจะตก อ๋อ เมื่อกี้มันจะตกแล้วก็อันนี้หายไป ไหน ไปกับน้ำเลย ยูฮู ดึง ตอนนี้ข้าว โอ้ เมล็ด44แต่ว่าได้ต้นแค่8เองนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมปลูกข้าวด้วยเลยละกันเนาะ ตึกตึกตึก ตึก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 โอเค เราได้ข้าวมาทั้งหมด16ต้นเดี๋ยวเราไปขยายพันธุ์น้องวัวเพิ่ม ถามว่าเราต้องการวัวขนาดไหน เราต้องการเอามาทำชุดใช่ไหม ซึ่งชุด เนี่ย เราไม่มีตัวคับแถวนี้นี่นา เดี๋ยวผมตั้งดูแป๊บหนึ่ง ปึ๊บเผื่ออะไรได้ใช้งานนะครับผม ในการคราฟชุดเนี่ยมันจะใช้ ส่วนหมวก5อัน ส่วนเสื้อ8อัน ส่วนกางเกง7อัน แล้วก็รองเท้า4อัน รวมทั้งหมด24อันนะครับผม นั่นคือที่เราต้องการ แล้วก็ โอเค ไหน ผสมได้ยัง ยังไม่ได้เหรอ พวกเองนี่โตช้าจังเลยนะเนี่ย เนี่ย อะไร พวกเองรีบฟื้นกันเร็วๆสิ เสียเวลานะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราต้องการวัวสัก20ตัว นะครับผมในวันนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาต ว้าไปยังจุดที่เรามีวัวทั้ง20ตัวนะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องทั้งผสมพันธุ์ทั้งหา น้องๆนะครับผม ดังนั้นเพื่อไม่เป็นการเปลี่ยนเวลานะครับ ผมขออนุญาตว้าไปยังจุดที่เราได้วัวครบ20ตัวแล้วนะครับผม ไปกันเลย โอเค ตอนนี้เราก็ได้วัวมาประมาณ13ตัว แล้ว นะครับผม ก็ เรียกว่าได้มาเยอะ เจอไอที่ได้มาไม่ใช่ว่าไปหามานะ หามาได้แค่4ตัวใหญ่อะนอกนั้นอีก9ตัวคือผมผสมหมดเลย ดังนั้นก็คือได้ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยว ในวัน ถัดไปนะครั้งถัดไปนะครับผม ผมก็คงจะมาทำชุดเกราะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปบุกใน โลกนรกกันนะครับ ในเนเธอร์นะครับผม ก็ หากว่าเพื่อนนะครับชื่นชอบในคลิปตัวนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ผมจะติดตามเวลาที่ผมนำวิดีโอใหม่มาลงเนาะ จะติดตามแบบสดๆใหม่ๆกันก่อนใครนะครับผมเอามาเลยเข้าหาย <laughs> โอเคก็มีอัตราที่ไม่ได้เหมือนกันนะเนาะ นะครับผม ก็ เดี๋ยวไว้เจอกันครั้งหน้านะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า บ๊ายบาย